รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบ2หลุมนะครับ เทป CD แล้วก็วิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล CFD-W57 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ 210 โวลต์บ้านเรา เสียงแน่นนะครับ ตัวนี้ แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาครอบเทปฝั่งนี้นะฮะ แต่ว่ามันมีฝาตัวนี้ปกติแค่ไม่มีตัวฝาครอบตัวนี้เฉยๆ อันนี้ขอคนรับได้นะครับ เสียงแน่นนะฮะสำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆนะ ตัวนี้มี mega bass แล้วก็มี sound ให้เลือกนะครับ มี sound ให้เลือกทั้งหมด 1 2 3 4 5 sound มี mega bass นะครับ on off นะฮะ ระบบ CD เต็มระบบนะครับ รองรับ Audio Disc นะฮะ เริ่มต้นเสียบไฟนะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านเรา ก็คือเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ มีสายไฟแถมให้ซื้อไปพร้อมใช้นะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ จะมีช่องใส่ถ่าน แล้วก็มี line in ไมค์นะ ตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้ อัดจากเทปสู่เทป อัดจาก CD สู่เทปได้นะฮะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไป มีช่องใส่ถ่านล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ ล้างถ่านสะอาด แล้วก็มีช่องใส่ถ่าน backup นาฬิกา 4 ก้อนนะสำหรับตั้งนาฬิกา ตัวนี้เป็นนาฬิกาปลุกได้ด้วย แล้วก็นาฬิกาปิดตั้งปิดเครื่องตั้ง sleep ได้นะครับ ทุกอย่างเต็มระบบนะครับ ใช้ไฟ 210 โวลต์บ้านเรานะครับ เดี๋ยวเริ่มต้น test ระบบ CD นะฮะ เสียบปลั๊กไฟแล้วก็เสียบไฟบ้านเราโดยตรงได้เลยนะครับ ใช้ไฟ 210 โวลต์บ้านเรานะครับ <coughs> ตำหนิก็คือแค่ไม่มีฝาปิดครอบตัวเทปแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ วิดีโอสั่นนิดหน่อยนะ ต้องขออภัยนะครับ เริ่มต้นเปิดเครื่องตรงนี้นะครับ เป็นระบบ CD ระบบ CD เป็นถาด eject เข้า eject ออกนะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ วิดีโอจะเป็นซูมๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าระยะมันใกล้นะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ หน้าจอไฟ LED ติด ฐานะไฟติดครบ อ่านแผ่นเร็วนะฮะ แผ่นก๊อปแผ่นลอยอ่านนะครับ ตัวนี้ เสียงเบสหนักมากนะฮะ ตัวนี้ ซาวเลือกได้นะฮะ มีตัวนี้ล็อก ป๊อปนะครับ ไลท์นะฮะ อันนี้ mega bass on off ใช้งานได้หมดนะ อันนี้ผมเลือกล็อก ไลท์ล็อกนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นโหมดนาฬิกาหมดเลย อันนี้ตั้ง sleep นะครับ แล้วก็พวกตั้งปลุกอยู่ในปุ่มนี้หมดนะครับ อันนี้ตั้งโปรแกรม CD นะครับ พวกโปรแกรม Replace All ทั้งหลายนะครับ แล้วก็เลือกดูโหมดตัวเลขของ CD นะครับ Play Pause Stop Next ปกตินะฮะ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชันนะ เวลาเลือกเปลี่ยนโหมดมาเลือกตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นพวกวิทยุ จูนขึ้นก็ตรงนี้ volume ก็บวกลบปกตินะครับ เสียงแน่นมากนะฮะ ลำโพงหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่นะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ เดี๋ยวอัดจาก CD ลงเทปก็กด Play บวก Record ปุ่มบนนี้นะครับ เสียงเบสแน่นมากนะฮะ ตัวนี้ Super Mega Bass นะฮะ Stop CD นะครับ ฟังคร่าวตัวนี้มันจะตัดไปเทปเองนะ กดเทปปุ๊บตัดไปเทปเลยนะ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะอัดจากอุปกรณ์ภายนอกดูนะฮะ อยู่ในโหมดเทปนะครับ แล้วก็ต่อสาย aux in 3.5 นะ ใส่ในช่องไมค์มิกด้านหลังนะครับ ช่องหูฟังจะอยู่ด้านหน้า ส่วนช่องไมค์จะอยู่ด้านหลังนะครับ ต่อเข้ารูนี้นะครับ จะมีรูคำว่าไมค์มิกอยู่ด้านหลังนะฮะ ลด volume ลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อจากวิทยุเครื่องนี้ดูนะฮะ
ไม่ใช่อะไร เออมันมีเยอะมากเลยนะ
อันนี้ต่อจากวิทยุเครื่องนี้นะจะสอบอัดดูนะ กด Play บน Record เหมือนเดิม
บอกสวัสดีครับ คุณอู๋และพี่อู๋ครับ
อยู่ในโหมดเทปนะครับ สามารถต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับ
ส่วนตัวผมคิดว่าไทยเนี่ยเราอาจจะได้ไปบอลโลกหนนี้นะ ผมว่าครั้งนี้เนี่ยเราอาจจะมีลุ้นจนนะสุด
เดี๋ยวอนุญาตปิดนะครับ ถอด line in ออก เดี๋ยวมาลองฟังที่อัดเมื่อกี้ดูนะครับคอซ้ายนะฮะ
พี่อู๋ครับ
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้
ส่วนตัวผมคิดว่าไทยเนี่ยเราอาจจะได้ไปบอลโลกหนนี้นะ ผมว่าครั้งนี้เนี่ยเราอาจจะมีลุ้นจนนะสุด
ต่อไปเป็นการอัดจากเทปสู่เทปนะ จะเปิดจากหลุมซ้ายนะครับ มาอัดหลุมขวา กด Play บน Record เหมือนเดิมนะครับ แสงเสียงแยกซ้ายขวาระบบสเตอริโอชัดเจนนะครับ
瞳閉じれば夕焼け雲よ。
นะฮะสามารถเล่นสลับกันได้เลยนะครับ อันนี้เล่นที่อัดเมื่อกี้นะ
瞳
ม้วนจริงอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
閉じれば夕焼け
ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังทีละหลุม
行きたいふるさとへ。
เดี๋ยวมาหลุม B นะครับ
幼
เสียงดีสม่ำเสมอนะฮะ ไม่มีตกนะฮะ
い日の心のまま
ประมาณนี้นะฮะต่อไประบบวิทยุนะกดเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับ จูนคลื่นตรงนี้นะครับ auto detect คลื่นนะเวลาเจอคลื่นมันจะหยุดเองนะครับรับได้ทุกคลื่นของบ้านเราถึง108นะครับ ส่วนจะเปลี่ยน AM กดตรงนี้นะฮะเปลี่ยน AM กดตรงนี้จูนคลื่นเวลาเจอคลื่นจะหยุดเอง กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น FM นะครับ ถึง108นะฮะ
น้องเช็ค
ตัวนี้นะครับ
เต๋อแม็กพีกระจายความสนุกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย2ถึง5โมงเย็นชิมเม็ก107
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ